สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Minddwarn นะคะ วันนี้อยู่กับสาระบันเทิง สาระบันเทิงวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราจะไปให้ความรู้วันนี้นะคะ ก็คือวัดใน จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ ก็คือวัดชัยวนารามนะคะ ซึ่งจะเป็นวัดที่ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นมาก่อนแล้วแหละที่ ทุกคนต่างไปใส่ชุดไทยแล้วก็ไป ข้ามเวลาพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปบอกประวัติของวัดนั้น แล้วก็จะให้ความรู้แล้วก็ไปดูความสวยงามของวัดกันดีกว่าค่ะ ก็ไม่รอช้าขอไปแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆ แล้วก็ไปเจอที่อยุธยากันดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดนี้นะคะเกิดตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ ซึ่งวันนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็ตำบลบ้านป้อมนะคะ ก็ตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ เอ๊ะแต่วัดนี้นะคะก็ตั้งอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบวัด แล้วเราก็จะให้ทุกคนไปดูที่แม่น้ำเจ้าพระยากันเลยค่ะ
วัดชัยวนาราม เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยเดิมบริเวณที่ตั้งวัดแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่ของพระราชมารดาที่ได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนที่พระเจ้าปราสาททองจะได้เสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ เมื่อพระองค์ได้เสวยราชสมบัติแล้ว พระองค์จึงได้สร้างวัดชัยวนารามขึ้น เพื่ออุทิศผลบุญนี้ให้แก่พระราชมารดาของพระองค์ และอีกหนึ่งประการ วัดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือเขมรด้วย จึงทำให้มีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมส่วนหนึ่งมาจากปราสาทนครวัด หลังจากนั้น วัดชัยวนารามก็ยังเป็นที่สืบต่อกันมาหลังจากนั้นทุกพระองค์ จึงได้รับการปฏิสังขรณ์สืบต่อมาในทุกรัชสมัย เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงศพ พระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่สวรรคตแล้ว ก็ได้มาถวายพระเพลิงที่วัดนี้ด้วย สถาปัตยกรรมภายในของวัดชัยวนาราม มีปรางประธานและปรางมุมอยู่บนฐานเดียวกัน มีปรางประธานนำรูปแบบของพระปรางสมัยอยุธยาตอนต้นมาก่อสร้าง และปรางประธานที่วัดชัยวนาราม ร่วมกันทำมุมทิศยื่นออกมามากกว่าบนยอดของปรางใหญ่ อาจจะเคยประดิษฐานเป็นเจดีย์ขนาดเล็ก สื่อถึงพระเจดีย์จุฬามณีบนยอดเขาพระสุเมรุ รอบพระปรางใหญ่ล้อมรอบไปด้วยระเบียงคด ซึ่งเดิมนั้นมีหลังคา ภายในระเบียงคดประดิษฐานพระพุทธรูปปั้นปางมารวิชัยที่เคยลงรักปิดทองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ ซึ่งเป็นเสมือนกำแพงเขตศักดิ์สิทธิ์ ตามแนวระเบียงคดตรงทิศทั้งแปด สร้างพระเมรุทิศและเมรุมุม เจดีย์รอบๆเป็นพระปรางใหญ่ ภายในเมรุทุกองค์ประดิษฐานด้วยพระพุทธรูป ภายในซุ้มเรือนแก้วล้วนลงรักปิดทอง ฝาเพดานทำด้วยไม้ประดับลวดลายลงรักปิดทองเช่นกัน ที่วัดชัยวนารามยังมีการสร้างอุโบสถ สร้างอยู่หน้ากำแพงเมรุทิศเมรุราย นอกระเบียงคด ปัจจุบันเหลือแต่ฐานข้างๆ มีเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง มีกำแพงล้อมรอบโบราณสถานสำคัญเหล่านี้ถึงสามชั้น และมีปรางเจดีย์ขนาดย่อมอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งสร้างเพิ่มในภายหลัง เมรุทิศเมรุราย ตั้งอยู่ล้อมรอบพระปรางทั้งสิ้นแปดองค์ โดยในผนังเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังรูปใบไม้กนก ซึ่งตอนนี้ลบเลือนไปมากแล้ว ผนังด้านนอกของเมรุมีภาพปูนปั้นพระพุทธประวัติอยู่ประมาณ สิบสอง ภาพ ซึ่งในปัจจุบันก็ได้เลือนไปแล้วเหมือนกัน แต่เมื่อ ยี่สิบ ปีก็ยังสามารถเห็นภาพได้ชัด เมรุเป็นทรงปราสาท ซ้อนลดหลั่งกันไปเจ็ดชั้น รองรับส่วนยอดที่ขึ้นชื่อมาจากการทำเมรุพระบรมศพ สมัยพระมหากษัตริย์ พระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีแนวคิดมาจากคติเขาพระสุเมรุอีกต่อหนึ่ง พระพุทธรูปปั้นปูนมีประดิษฐานอยู่ภายในเมรุทิศเมรุมุม ของระเบียงคดวัดชัยวนาราม มีลักษณะคล้ายคลึงกับพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมรีศรี ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรี สรรเพชญบรมไตรโลกนาถ หรือพระพุทธนิมิต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ ประดิษฐานอยู่วัดหน้าพระเมรุ ซึ่งสันนิษฐานว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเหมือนกัน โดยหลังจากนั้นนะคะ วัดชัยวนารามก็ได้เกิดอุทกภัยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากเหตุการณ์ใน ประเทศไทยเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อเดือนตุลาคม น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้เข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร หลังวัดชัยวนาราม ระดับน้ำสูงกว่า สอง เมตร ซึ่งจากการตรวจสอบในวันที่ สี่ ตุลาพบว่า โบราณสถานในเขตเกาะเมืองได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด ด้านกรมศิลปกรรมเตรียมบูรณะ และก็มีค่าใช้จ่ายมากกว่า สอง ล้านบาท นี่ก็เลยทำให้ เหมือนสถาปัตยกรรมในวัดชัยวนารามนะคะ ได้มีการเลือนหายไปทั้งภาพจิตรกรและสถาปัตยกรรมบางส่วนก็ได้ กร่อนลงไปนะคะ เพราะว่าเกิดเหตุน้ำท่วม